ขอเชิญพบกับแฟนธนชนไม่ใช่ เขาไม่ใช่กวนอย่างเดียวเขาเป็นหนุ่มมาดกวนชื่อเขาก็ชวนน่ากิน แกงส้มธนชัย ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มเบื่อซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง
ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอดูมือหน่อยได้ไหม ข้างหลังว่าไงข้างหลังว่าไงบ้านซีดีว่าไงครับผมข้างหลังครับ ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงเป็นคุณเท่า
นั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายมา คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับผม
เป็นไรครับ ช่วยกันคิดช่วยกันคิด
เออ
คิดแบบ save เสียงแบบไม่มีเสียงออกมาพอ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ขายของกันขายของ
เอาล่ะ เอาล่ะ
เออ
เสียงนี้
ขายของกัน
เสียงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ตอนนี้ยังไม่ขายไม่ขายยังไม่ขายยังไม่ขายยังไม่ขาย
เอายังเหรอยังเหรอ
เราเอาของพีคแจกก่อนเลย
อะไรครับ
วันนี้บรรดาศิลปินที่มาเนี่ยต่างก็มีของรักของหวงของตัวเอง
ถูกต้อง
ของที่ตัวเองประดิษฐ์ขึ้นมา
ครับ
เอามาประมูลในวันนี้
ครับ
เพื่อที่จะนำรายได้ไปมอบให้กับผู้ประสบภัยชาวเนปาลและนี่คือของประมูลของแกงส้ม
อันนี้นะฮะบอกเลยว่าพิเศษมาก
ครับ
เพราะว่าผมเพ้นเองกับมือนะฮะ ลายนี้ที่เห็นคือเพ้นเองนะครับผม
มีตัว A ตัวเดียวที่มันติดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วที่เหลือก็เป็น
ถูกต้อง ใช่ครับ
Pray for Nepal
ใช่ Pray for Nepal ครับผม
นะครับผม อธิษฐานให้เนปาล ราคาเริ่มต้นเริ่มที่
ให้ผมเริ่มใช่ไหม
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งมาเลยตั้งมาเลย อะไรยังไม่ได้บอกราคาเลยจะประมูลแล้วเธอเล่นเป็นปะเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ477 บาท
ทำไมต้อง477
ผมชอบเลข4กับเลข7
ก็เหตุผลส่วนตัวคุณไม่น่าถามเลย
ถูกต้องถูกต้อง
477 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทขึ้นไป 1,000 บาทแล้วครับ
ไหนครับ
2,000 บาทครับคุณผู้หญิงด้านนี้ครับ 2,000 บาทครับ
2,000 แล้วครับ
3,000 บาทครับ
3,000 แล้วครับ 3,000
3,000 บาทแล้วครับ 3,000 บาทแล้ว 4,000 บาทครับ 4,000 บาทครับ 4,000 บาทแล้วโน้นมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 4,000 บาท 5,000 บาทหายใจแป๊บหนึ่งหายใจแป๊บหนึ่ง 5,000 บาทครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 5,000 ครับ 8,000 บาท 8,000 บาทไป 9,000 บาท 10,000 บาท 10,000 นางนั่งอยู่ตรงมุมนะ นางจะได้ไม่เจ็บคอ 10,000 บาทครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับผมเชื่ออย่างยิ่งว่ามีคนให้มากกว่านี้ครับ 10,000 บาทเพราะฉะนั้นผมจะนับแล้วนะครับ 10,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 11,000 บาท มีใครมากกว่านี้ไหมครับ 13,000 บาท 13,000 ไปแล้วมีคน 13,000 ไปแล้ว 14,000 บาทหยุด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  เจ็บคอ
5ค่ะ 15,000
อะไรนะ 15,000 บาทไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนางไม่ยอมนางไม่ยอม 15,000 บาทเอายังไง
16,000นี่คุณแฟนบางทีเขาลืมตัวเองด้วยนะเขาประมูลไปแล้ว 15,000เขาขอเป็น 16,000
นี่ 15,000อยู่นี้เป็น 16,000 บาทครับคุณผู้หญิงตรงกลางครับ 16,000 บาทคิดดีๆครับ 17,000 ครับ 17,000 ด้วยหน้าสีหน้าอันค่อนข้างโกรธแล้ว 17,000 17,000 17,000 สู้ไม่สู้ 17,000 18,000 บาท มันจะไปถึง 20,000 ได้ไหมนะ 18,000 บาทนับครั้งที่ 1 18,000 บาทนับครั้งที่ 2 18,000 เอาไหร่เท่าไหร่1888 18,880 บาทใช่ไหม 18,880 บาทครับ 18,880 บาทมีใครมากกว่านี้ครับมีไหม 19,000 อีก12 บาทเอง 19,000 เนี่ย มันอีก20 บาทเองสู้ๆไปเถอะเมื่อกี้เธอสู้ขนาด 3,000 ไอ้สู้20 บาทเธอจะไม่สู้ ปิดอ๋อปิดเลขสวยอย่าให้ปิดเลขสวย 18,880 บาท 80 บาทเลยเหรอ 18,888 บาทนับครั้งที่ 1 18,888 บาทนับครั้งที่ 2 18,888 บาทนับครั้งที่ 3คุณผู้หญิงนั้นได้ไหม พี่แกงส้มพี่แกงส้ม
ครับผม
ลงไปนับเงินลงไปรับเงินและลงไปมอบของตรงไปเลยตรงไปเลยแหวกไปเลยแหวกไปเลย
โอเคครับ
ทีมงานระหว่างทางหยอดระหว่างทางหยอดได้ระหว่างทางหยอดได้ ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจตรรกะของผู้หญิงด้านนี้ ให้ 1,000 นางสู้ 3,000 ให้ 4,000 นางสู้ 5,000 ให้ 5,000 นางบอก 8,000 พอบอก 18,888 บาทอีก20 บาทจะครบ 20,000 นางไม่สู้นางไม่สู้ นี่เตรียมไว้เป็นถุงเลยขอทีมงานนับเงินด้วยนะครับขอทีมงานนับเงินด้วยนะครับผม เอาละครับขายเอาละครับอยู่นั้นนะครับรับไปเลยเอายินดีด้วยปรบมือ ยินดีด้วย
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ว่า
ฝั่งนู้นมีสีโพธิ์ดำนะคะ
สี่หัวดาวขายเสื้ออยู่
ฝั่งนู้นสีโพธิ์ดำเป็นขายเสื้อนะจ๊ะใครจะสนใจซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าหรือว่าซื้อข้าวทางนู้นได้เลยนะจ๊ะ
คุณพี่จ๋าคุณพี่จ๋า ผมว่านะคุณพี่จ๋าใส่หมวกแกงส้มอย่างเดียวมันไม่เข้าเซ็ตมันต้องเป็น rare item ทั้งชุดถูกต้องป่ะ เอางี้ rare item ทั้งชุดเลย ต่อไป เราขายเท่าราคาปกติ300 บาทพร้อมลายเซ็นของแกงส้มตัวแรกของใคร ชูมือตัวแรกนะครับ2ตัวละ3ตัวละ4ตัวละ5ตัวครบครับครบครับ5ตัวเท่านั้นครบครับครบครับ300 บาท น้องอะไรจ๊ะ น้องพันน้องพันน้องพันนะ ไซส์อะไรไซส์อะไร XL เลยลูก X O M M M โอเค น้องพันไซส์ M ไป คนที่2คนที่3คนที่4ใครคนที่4คนที่5ใคร5อยู่นี่เอาย้ายที่เหรอตกใจนะ ให้เลยให้เลยเอาเงินมา300เงินมา300หรือว่าจะให้500เลยทอนไหมทอนไหมทอนไม่เป็นนะคณิตศาสตร์โง่วันนี้
ไปต่อไปต่อแกงส้มใส่กล่องอะไรลูก
แต่ก็เอ้าปรบมือ
มีใครสนใจอีกไหมคะยกมือเลยค่ะยกมือเลยไซส์อะไรจ๊ะ
คุณอะไรครับคุณอะไร ลี่ครับ
ไซส์ M ไซส์ M M ป่ะ S
S
S เหรอ
โอ้ยทำหน้าโกรธเลย S S อย่ามาฉัน M มาเลยถึงใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่เอา นะ คุณเลนนี่ครับรับจากมือเลยครับผมปรบมือ คุณอะไรนะคุณลี่คุณลี่ ลิลลี่หรือสตรอเบอรี่ ลี่รอลิงนะลี่รอลิงนะโอเค เจอรี่ โอเค เอายินดีปรบมือท่านที่สี่คุณอะไรครับ คุณแพรคุณแพรคุณแพร
คุณแพรไซส์อะไรคะ
M ค่ะ M ค่ะแม่มาถามออกใหม่ เราจะ X จะ XL ก็ไม่ได้ M แล้วก่อนเดี๋ยวไปขยายเอง
ตอนนี้เหลือ L XL ค่ะ
อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนนะไปแล้วไปแล้วเชิญเลยครับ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 มอบให้กับมือเลยน้องอีกคนหนึ่งน้องชื่ออะไรคะ ต้น ต้องตาอ๋อมันชื่อเหมือนร้านปูดองอะนะเนาะ ต้องตานะต้องตา
L หรือ XL
L L หรือ XL อีก L L อะไรเอาอะไรนะเอาไซส์อะไร มีอีกไหมตรงนี้มีอีกไหม มีเอามีตรงนี้มีตรงนี้ M เนาะ M นะลูกเนาะ M เอา M เอา M มา M โอเค พี่มั่งไม่ต้องเซ็นให้นะฮะ เฮ้ยแกงส้มไม่ว่างเลยขอเซ็นให้แทนน้องมาเลยน้องมาเลยต้องตาปูดองมา มาใกล้ๆ
อ่ะ
ต้องตาปูดองเขียนมา
ต้องตาเฉยๆมูดองไม่ต้อง
ต้องตาเฉยๆอ๋อต้องตาเฉยๆเฉยๆไม่ต้องเขียนนะเอาเฉพาะต้องตา
มีใครอีกไหมคะมีใครอีกไหมจ้าเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะยกมือมาเลยค่ะยกมือมาเลย
เอาละตัวที่ห้าตัวนี้อยู่นี่อยู่นี่ไปมอบไปมอบไปมอบ
อ่ะน้องต้องตา
ต้องตา
มีใครอีกไหมจ๊ะ
เอาละเพียงเท่านี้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 
เพียงเท่านี้นะ ปิดร้านปิดร้าน
ปิดร้านปิดร้านครับแกงส้มธนทัศน์ชัยอ่ะ ขอดิวอรุณพงษ์ดิวอรุณพงษ์มา ดิวอรุณพงษ์มาดิวอรุณพงษ์
คุณดิวคุณดิว
อรุณพงษ์มาอรุณพงษ์ ไปเลยไปปูดเลยขอบคุณครับ